วันนี้จะมาแกะกล่อง Nut Mini นะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง เครื่องนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ มาดูกันเลย ตรงนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นแท็บนะครับ ก่อนใช้งานให้ดึงออกนะครับ แล้วก็จะมีเชือกนะครับ ใช้ผูก ตัวนัดกับปลอกคอนะครับ แล้วก็คู่มือครับ ข้างในจะมีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ของทางเรา TrackTrick นะครับ จะแถมคู่มือภาษาไทยให้อยู่แล้ว ตรงนี้เป็นกาวสองหน้านะครับ ก็เผื่อจะไปใช้ติดกับสิ่งของอย่างอื่นนะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าจะผูกยังไงนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ครับ ใช้ร้อยเชือกได้ อย่างนี้นะครับ จะร้อยเชือกได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะไปผูกกับปลอกคอได้ แล้วมีกันทั้งหมด4สีนะครับ ตามนี้เลย